ซื้อมาตามไปเลยครับ
เอาละ
สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้หนิง
ผมซื้อของมัน
พาพี่น้องมา
ไม่ต้องมาพ่นไม่ผม
ชมกัน
หลายก็ซื้อหลาย
อัปเดตหอระฆังที่วัดดอนสวรรค์จำปาดงเนาะค่ะ
พอแล้วตอนนี้ละ
ไม้ดูมันออกมันเลยกินเบิดเนาะ
ครับ
กินพื้นเลยเนาะ
ต้องแม่ต้องซื้อกดเกลือแล้วครับมาล้าง
ต้องปัดต้องกวาดจังล้าง
น้ำกดเกลือมาล้างกัดน้ำขาววัด
เดี๋ยววัดคนละล้างแล้ว
ช่างเพิ่นก็ได้มาเก็บงานเนาะ
ไปแล้วครับ
มันแล้วเรียบร้อยเบิด
จ้ะ
จังล้าง
เทพื้นอยู่นี่แล้วเรียบร้อยเบิดเลย
มาลงสี ลงแรกบ่พ่อขั้นบันได
นี่แล้ว ล้าง
เอาดิน จะ
ข้างบนเพิ่นก็ลงแล้วเราบะ
ขอเงินไป ตื้มอีก
พอซื้อครับพอซื้อเขากินผมให้ลูกน้องหมดเลยครับเงินก็เลย
ยัง
ผมป้อมใส่ซื้อวัดสมุนนะครับเนี่ยแต่เงินผมจ่ายไปแล้วล่ะมื่นผมจะบอกเขาแถวมันหยุดมื้อนี่
อยู่เท่าเลยล่ะไม่ทันจ่ายมัน จ่ายไป งวดนึงอ่ะ
แม่
7บ่
นพี่เลิศเนี่ยขึ้นลายอ่านเป็นมายิ่งมาเยี่ยแท้
ก็เหล็กด้วยครับเหล็กคันสามารถบอดกันไม่ซิดน็อตพวกตะปูแล้วก็สีย้อมแล้วก็สีสเปรย์ลวดเชื่อมพวกใบตัดพวกนี้ที่ไม่เห็นนะครับ
ขึ้นย่างไปนะครับ
ลงสีเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อมองว่าแทงบ่โอ้ยเดี๋ยวผม
เล็กจากเส้น
เดี๋ยวก็ถามก่อน
เล็กจากเส้นนี่
สามหรือสี่
นะครับ
5 เส้นครับ
เส้นบ่
แดงเล็กน้อยสองเล็กใหญ่สาม
หอระฆังนะครับ จาก ผู้ใจบุญนะครับที่พาวิดี
มันต้องมาใส่ตัวนี้มันต้องไม่ขาค้ำครับต้องมาใส่ตัวตั้ง
อันจ่ายที่แรกอัน ได้เอา
ยัง18,000เงินน่ะ
คือบ่
หอระฆังให้วัด
ยัง 18,000บ่ทั้งหมด
เอาที่แรก7 7แล้วเอาตะหลัง25
หอระฆัง
25แล้วบัดนี้มัน
ระฆังวัดดอน
เป็นเท่าเลย
มันยังเท่าเลิกกันยังมันยังเงิน18,000
ก็ยังเป็นเท่าเลย
ข้างบนขึ้นบ่ได้เนาะ
ฮะ
15,000 กับอัน 8 7น่ะกับ7น่ะ
มันเป็น
ไอ้คนขึ้นไปเฮ็ดเอาเลยนะผมจริงไอ้เสียวนึงเลยนะลองพื้นนี่คือ
เออ
อันนี้นี่จ่ายแค่ตัวนี้2,000หนึ่ง แล้วจากนี้เงินอันนั้นเมื่อเอาอยู่เพื่อนเขาบอกมีเงินอยู่เพื่อน
เพราะว่าตัวนี้ก็ที่ผมบอกที่ซื้อสเปรย์ยังเดี๋ยวผมซื้อมาก็ได้ฟองนึงแต่มาพ่นนะ
เมื่อแล้วซื้อบอกกันเลย
กับมันกับที่มันกับมาพอผมก็ต้องซื้อครับน็อตแนทกับมาพอนะ
พื้นข้างบนก็ลงแลกบ่จ้ะ
ลงเมื่อละครับ แบบแบบนี้อะไร
นี่เพื่อนไปเอาพร้อมเดี๋ยว
ลงแลกหมดแล้วเนาะค่ะ
เอาเงินไปละ
เพื่อนไปเอา
พื้นไม้กับลูกบันไดก็ลงแลกแล้ว
ตอนนี้ซื้อไม่ซื้อสเปรย์ซื้อสเปรย์ละตัวไหนที่ว่าพอผมก็ไปซื้อมานิดๆหน่อยๆ
ตรงกรงเล็กก็พ่นสเปรย์เนาะจ้ะพ่นสีสเปรย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว่าผมตัวต้นนี้แล้ว
เอาไปเลยแล้วมาล่าง
แห้งหรือยัง
ตอนนี้ก็ท้ายสองเที่ยวแล้วครับนะ
อ๋อยังไม่แห้งป่ะจ้ะ
ครับนี่มันต้องเที่ยวสองเลยเลยบางครับ กระแดงขึ้นไม่ค่อยเนื้อไหม้ได้สนิทเนื้อไหม้
มันมีเศษเอสเซอร์แล้ว
ครับก็ไปเสียตรงหาเก็บมาใส่ให้ตัวนี้ใส่จากนี้เลยนะลงมัน
ครับเอสตัวนั้นน่ะเอสตัวไม้บันไดตัวนั้นแล้วมันเรียบ
ครับตัวนี้ก็ใส่ให้ครับก็เล็กมันเหลือจากตัวนี้เหลือไว้แล้วหน่อยนึงก็ที่มาใส่นี่ก็ครับใส่ให้
อ้าวอัน
มันก็แต่มันเหลือหลายใส่สองเส้นเลยครับ อย่างนั้นเลย
ขี้ลวดเชื่อมบ่ได้ข้อออกบ่จ้ะ
ทำให้อ้วน
มันคือตุปุตะปีดอยู่
นี่บ่หลักก็คือเก๋นะ
ครับมันก็คือเกียร์ครับมันอันนี้เกียร์บ่งามหมด
มันก็
เดี๋ยวมันสิโป่ง
หมอไอ้
ออกติดแค่เนาะ
ต้องหามันโป่ง
มันออก
ขี้ลวดแม้ขี้ลวดเชื่อมได้ขอบ่ได้ขอบะ
อย่าละ
นี่นะคอกระยาว่าแต่ผลได้แบบนี้
พอเอารถแล้วแต่รถ
มันกะคุแหละยาย
อย่ามัน
บ่ได้คอออกมันจะหลุดออกได้
รุดออกก็เอาจากท่ามือก็ได้การสนิมก็ดี
ทามือเลย บนสีมือเลยเราก็นั้นก็
มันหลุดออกจังมาเก็บอะจังมาพ่นใส่ไม้บะ
สีมือเลย
ให้มัน
มันนั่นมันก็
ขอออกก็จังหาจัง
หมดสภาพมันกับปี 2 ปีจังว่าคนสมัยก็ปีสเปรย์ก็ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดกันนั่นแล้วก็
คนเชื่อเอา ไปมันแล้วไป
หลังจากที่บ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะหลายมื้อเนาะค่ะ ช่างเพิ่นก็มาทำการ ลงสีลงแลกพ่นสี
เอาเงินก็ได้เนาะ
ตรงลูกกรงเล็กเนาะจ้ะ ตรงพื้นไม้เพิ่นก็ลงแลกเนาะค่ะ
เงินนี้เพื่อนเราจะเนาะเอาเงินนี้เพื่อนเอา
ก็อยากทำไม่อยากเป็นศาสตร์ก็ต้องตั้ง มันต้องครับตั้งรอบ มันที่ได้ศาสตร์เขาไปคือ ตั้งนั่น
เอาเงินเพื่อน
ตั้งตั้งนั่งให้ตั้ง
บรรยากาศ รอบๆค่ะ บริเวณวัดเนาะจ้ะ
มาแล้ว แล้วมาถ่ายก่อน
แต่เฮาเอ็นแล้วเราก็ จะปล่อยมันคงอยู่กันแล้วแต่เขา แต่บ้านนอกก็จะลงมาเขาท่านบอกโอ้เดี๋ยวมันสะอาดก็แล้วได้เรา
เอาไปกลับไปบรรลุ หน้าวัดตองสมบูรณ์เลยอีกขอแค่
มาลงนี่
แบบนี้ใส่เลย
เอาเงินนี้ให้เอา
วันนี้พี่มานาเพิ่นมาเยี่ยมค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
พี่มานามาค่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน มาเยี่ยมแม่แดง
สวัสดีกันจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอ้าวันนี้มาจ่ายค่าสร้างมาครับ
อันนี้อันเพื่อนละเบิกเงินเพื่อนพ่นสีนี่แล้วเพื่อนจะเบิกเงิน
จ่ายไปเล็กน้อยพอได้ไป
นะ
อ๋อ
ใช้ไปซอย
อัน กะสิจ่ายไป มื้อนี้8,000แล้วก็ยังเหลืออยู่10,000
ครับ
10,000สิไม่จ่ายมันเฮ้แล้วเรียบร้อย
นั่งฟาดมันเนี่ย
สร้างตัวนี้จังสิจ่ายนะยังอยู่
อ๋อ
ฟาดกับ
10,000
เหลือ 10,000งวดสุดท้ายจ้ะ
กันศาสตร์
ตัวตรงนี้ที่แปลง
นะจั่วนี่แหละ
หน้าจั่วนี่แหละเฮ้แล้ว
แปลงมาก่อน
อาจารย์เอามา
เหลือเก็บจั่ว
จ่าย
ผมมี
มีไม่จ่าย
อะไรจั่ว
จบครับผมเพิ่งจบครับน้อยเดียว
อีกเฮ้แล้วเรียบร้อยนะ
ก็จะเอาอีก 10,000
อืม
เพราะว่าเมื่อนี้กลับไปใช้ไปจ่าย ก้อนจะ8,000กับตกเป็น40,000แล้ว
อันนี้เงิน2,000
ถ้าเราไปนี่ก็ตก 40,000 2,000
เท่าเดียว
มันยังอยู่ หมื่นหนึ่ง
เหลืองวดสุดท้ายอีก 10,000
มันยังหมื่นนึงบัดนี้นะ นับอีดู
ยังหมื่นหนึ่ง แล้วยังเอา
8,000
1 2 3 4 5 6 7 8บะ
8,000
บะ
ยังหมื่นนึงบัดนี้นะ
บะ คือบ่
ครับนี่
เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8
อันนั้นเงินที่เฮาเดียวตัวนี้นี่ อันที่อันเฮาเดียวคนเราครึ่งอะนะ
ยังอยู่หมื่นหนึ่ง
มันเป็นร้อย
เอ็ดหน้าโจหน้าเผืองนี้แล้วยังเอา
บ้านนี้ก็ยังน้อยจักบาท
พอดีนี้ไปเช่าร้านเพิ่นมาจอบปุ๊บ ไปเช่าร้านเพิ่นมือเดียวนะผมก็เก็บแล้วครับมือเดียว
แล้วบ่หมื่น
ผมมาปุ๊บตั้งร้านผมก็ติดเชื่อมเล็กเป็นตัวตั้งไว้ก่อนถึงแล้วปุ๊บนี่ถอดทางร้านออกจังเฮ็ด กันสาบ
ตัวนี้ก็เชื่อมเจอ
ครับไปให้
ตัวนี้ก็เอาลง
ตามไม่ยาก
ข้างพื้นพร้อมอันเล็กคือ
อ้าวกลางไปดิ
อันนี้ก็ใส่สองเส้น
เสื้อสอง
อ้าวกลางไปดิ
เลยอันเล็กโมเรือก็ใส่เส้นเดียวเรือ
ก็ผู้เฒ่ายานเงินยานมาครับ
อันนี้จะกันไว้เนี่ย ถ้ามันเล็กเหลือเอาเสือโลด
โอ้เล็กบ่พอครับบ่พอ
ถ้ามันเหลือ
ถ้ามันเหลือใส่ให้ครับ
ถ้าไม่เหลือแล้วกับย่า
ครับแต่ก็ที่มาใส่อยู่ก่อน ไม่มีใส่ขาเป็นน้อยลงมาพร้อมกับทำกันหยุดหลายอย่าง
ได้โชว์นี่แล้วมันแล้ว มื้ออื่นตอนแรกเนี่ยโทรมา
ครับตอนแรกเราโทรมาได้เลยครับมือของเรามัน ว่ามาประเทศนาที่ว่าอะไรก็นาที่ว่าก็จะเทศกันศาสตร์แล้วก็จะสิมุง
ได้สร้างมาไหนครับ
มันทอนครับ
เฮ็ดจะคนเนี่ย
แม่กับลูกน้องเพื่อน
สี่คนหาคนหนึ่งครับ
เหลืองวดสุดท้ายอีก10,000จะรอให้ช่างเพิ่นเก็บงานเสร็จ ก็จ่ายงวดสุดท้ายค่ะ
แต่ว่าเขาประเทศที่มันคือกับผมศาสตร์
ถูกใจบ่แม่แดง
ผมขอเล็กครับ
ถูกใจคุณพระวินีบ่เนี่ย ไอ้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่
เพิ่นก็ที่ใจอยู่แต่เพิ่นหัน ไปก่อสร้างเอ็ดแบบยักยักใส่โลก นี่นะก็
ลงลวดลายให้สวยงาม
ครับ
ตรงชายคาเนาะ
เป็นป้านลมนี่แหละแต่มันทำเป็นแบบยัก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 นะ
ครับ
ยักดอกบัวนะนะ ใส่อ้อมใส่อ้อมสีป้านใส่นะ มันงามของเรา
งบประมาณจักบาทของพ่อบอกเลยครับ
150,000
150,000
หมื่นหนึ่งแล้วได้
150,000 รวมทั้งระฆังบ่ระฆังเลย
ระฆัง
ระฆังต่างหากจ้ะ150,000นี่รวมทั้งค่าช่างกับ
จ้างพิเศษต่างหากหมื่นหนึ่ง
ยังมีทันได้ดอกนี่นะ
แล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
เงินมานี่นะมีทันได้
ครับ
เพราะว่างบมีทันมากะยังไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เราก็ยังยากอยู่นะ
ครับ
ก็สิจ้างอีกต่างหากอยู่นี่นะ
อันทำมี
เสร็จทุกอย่างก็จะมาลงปูพื้นข้างล่าง
แต่งบมีทันได้มาเราก็ยังยากอยู่
พร้อม
เคยบอกที่นะครับไปแดงว่า
จ้างแล้วมัน
ผู้เมฆระฆังเนี่ยจังไหนเป็นจังไหนจังไหนผู้ใด เมา
เชื่อว่าหลายคนที่มาเห็นคลิปนี้บ่ยังบ่ฮู้เนาะ
จ้า อันหวัดดีเด้อ FC เด้อ คันรู้จักเรื่องหยังกะแม่แดงสิเว้าให้ฟังว่า หอระฆังนี่นะจ้างไทบ้านทอนเพิ่นมาเฮ็ดให้
ครับผม
เฮ็ดให้คุณภาวินีเพิ่นเนาะ สายบุญเพิ่น อันเพิ่นให้แม่แดงนี่เป็นสะพานบุญ แม่แดงก็เต็มใจที่จะทำให้ลาว
ครับ
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้เพิ่น แล้วก็เลยติดต่อลูกหลานบ้านทอนเขามาเฮ็ดให้ เขาข้ามันก็คือพอฟังแน่ แล้วก็เลยเอาหั้นนะ ติดต่อมาเฮ็ดให้เพิ่น หลานสาวหลานแนะนำ ก็เลยเอามา มันราคามาฟังอยู่ ก็มาเฮ็ดลองเบิ่งหั้นนะ
ครับ
อันไปจ้างหม่องอื่นบัดย่านหามันหนักเกินไป ก็ย่านมันเกินงบลาวเนาะ เฮาก็เยอะซอยลาวพร้อม
ครับผม
คันประหยัดลงได้ก็เยอะประหยัดให้ลาวหั้นนะ ก็มีจะเสียเงินหลาย ว่าง่ายเนาะ
ครับผม
อันพูดถึงว่าละเอ็ดเยอะเอ็ดโอหังกว่านี้มันก็แม่นอยู่ มันค่ามันก็หนักไปหลายก็เลย
เฮ็ดอลังการ บ่แม่นโอหังใหญ่
เพิ่นได้แค่นี้ เฮาก็เต็มใจที่เราซอยลาว
เพิ่น คุณภาวินีเพิ่นตั้งใจเฮ็ดถวายวัด
เพิ่นตั้งใจสิเฮ็ดถวายวัด เพิ่นแบบเพิ่นจะทำบุญเนาะ
ครับ
เพิ่นสิไปสร้างวัดนั้นวัดนี้หั้นนะ
ปีหน้าเพิ่นมาถวาย
ก็ดีใจภูมิใจหลายอยู่แม่แดงนะ ที่เรามาสร้างวัดสร้างวาให้แม่แดง แม่นี่แม่แดงภูมิใจหลายได้แต่ตัวเรา
ครับ
กะเราเอ็ดเผื่อมีสมพระได้กะขอให้อันครอบครัวเรามีความสุขความเจริญเนาะ ในเมื่อเราละทำบุญ ก็ขอให้บุญกุศลได้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า ที่เราเอาเงินเอาทองมาจุนเจือนั่งลำแล้วก็เอ็ดวัดเอ็ดวาเนี่ยก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาไปหาเพิ่นทุกชิ้นทุกประการ เราให้มาส่ำใดก็ขอให้เงินก้อนนี้คืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้ครอบครัวของเพิ่นมีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญเจริญ อายุมั่นขวัญยืนตลอดปีตลอดไปเนาะ
ครับผม
จ้า ให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งๆ ขึ้นไป เรื่องเรือที่ผ่านมาที่มันมีดีมีงามกะคันแม่แดงเอ๊ะมีถือใจหยังกะ แม่แดงก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนาเนาะ ลางเทื่อแม่ก็มีฮู้จักได้ความเว้าความจา แม่เว้าผิดแม่เว้าถืกกะ ขอโทษขออภัยลูกหลายๆ นะ ห่างเทื่อกะแม่ก็เว้ามีถืก แต่นั่นนะก็ขอโทษ
แน่ว่าจะจ้างหมอลำไปงานบ่ได้
ที่เหลือก็
มีคนมาถวายนะ
ก็เอ็ดไปได้ส่ำนี้นะ
ครับผม
แต่ว่าแล้วก็บัดนี้อันหอระฆังนี่แล้ว ปีหน้า ปี พ.ศ. 67 เนาะ เพิ่นก็หมอลำเพิ่นไปมัดจำให้เรา ก็ 30,000 เนาะ มัดจำมัน ทีนี้ฉลองหอระฆังอันนี้ล่ะ เพิ่นก็สิมา
บรรยากาศภายในวัดจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวานเนาะค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มเย็นค่ะ ค่ะสำหรับหอระฆังกะหนิงก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหนิงมาอัปเดตหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเนาะจ้ะ หนิงก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอีกรอบนะคะ สำหรับวันนี้หนิงก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เป็นกำลังใจหนิงนะเด้อจ้าพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ว่าเขาลุงพลมาอยู่บ้านเฮาก็ดีใจหลาย
ทาสีก่อนทาสีรองพื้น
อันนี้คือแล้วเบิดแล้วมันบ่จ้ะ
ครับแล้วมันแล้ว น็อตเย็บให้กูโตเลยปึ๊ดเลย
อันนี้แห้งแล้วเนาะ ขึ้นได้อยู่บ่แม่แดง
ขึ้นได้เลยครับ
ขึ้นได้อยู่บ่ ขึ้นบ่ ไม่ขึ้นบ่
เป็นหอย ก็จังสีแล้วหอยมันเลย บ่น่าเกลียดเลย ดีก็มาค้ำใต้ ค้ำใต้ก็ ว่าปูนแตกอีก แข็งจริง
อันใดอันเพิ่มตรงนี้บ่
ครับ ตัวหอยนั่นนะ ตัวใดมันบ่ดีก็จังไงใต้บ้านอยากได้พ่นหม่องใดก็ใต้บ้านมาทานพ่นเอาครับ มันสีที่เดิมนิดๆหน่อยๆครับ ซื้อเต็มที่
จ่ายเงินบ่ จ่ายเงินงวดสุดท้ายบ่ เหลือ 10,000 เนาะ จ่ายงวดสุดท้าย
11,000 งวดสุดท้าย
ครบ 150,000 เนาะจ้ะ งานเสร็จเรียบร้อย จ่ายเงินครบหมดเรียบร้อยเนาะจ้ะ 150,000 ครบหมดแล้ว
154,000
154,000 บ่ 154,000 มื้อนี้ก็มาเพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะพี่น้อง หนิงก็พาแม่แดงมาจ่ายเงินค่าช่างเนาะค่ะ งวดสุดท้าย 10,000 บาท ทั้งหมดเป็นเงิน 154,000 บาทเนาะจ้ะ งวดนี้งวดสุดท้าย งานก็จบเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะ เงินก็จ่ายหมดแล้วเนาะจ้ะ ครบเสร็จเรียบร้อยจ้า สำหรับงานหอระฆังจ้า